สวัสดีครับพ่อหมอ Somboonkrich มาแล้ว somboonkrich by Special Healing Tarot มาแล้วครับ คุณรู้ไหม คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด คุณรู้ไหมครับ คุณรู้ไหมคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด นะครับนี่ไม่ใช่คำถามนะ แต่เป็นคำบอกเล่าเลยนะครับนะ โอเคเดี๋ยวให้เรื่องราวในไพ่นะ ตอกย้ำชี้ชัดกันอีกทีหนึ่งนะครับนะขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเพื่อนพ้องพี่ FC ทุกคนทุกท่านนะที่เข้ามารับชม คลิป การจับไพ่ทำนายเสี่ยงทายของพ่อหมอในครั้งนี้นะครับ ย้ำนะครับการจับไพ่เป็นการจับในองค์รวมภาพรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงอาจจะมีบางช่วงที่ตรง กับท่านนะช่วงที่ตรงกับท่านพลังงานตรงใช่เลยลิงก์มานะครับครูบาอาจารย์ท่านลิงก์ท่านมาดึงท่านมาจูนท่านมา ถ้าส่วนใดที่ยังไม่ตรงบางที มันจะเกิดขึ้นกับเรานะครับ ในไม่ช้าไม่นานวัน ครูบาอาจารย์ท่านก็เป็น ก็เรียกว่า ดึงดูดให้ท่านมาเจอนะครับนะเพื่อเป็น ไกด์นะครับเป็น guideline ในการดำเนินชีวิต ประกอบกับการตัดสินใจในการดำเนินชีวิตต่างๆนะครับนะใน แต่ละรอบวันแต่ละช่วงเวลาของเราไปนะครับณปัจจุบันของเราไปนะครับผมโอเค คุณรู้ไหม คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดโอเคเลยนะครับ หัวข้อคลิปวันนี้ น่าสนใจมากนะขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเบิกเนตรเบิกไพ่แม่นยำตรงเพกนะครับ โอเคพ่อหมอจะจับอยู่3รอบ รอบละ3ใบเหมือนเดิม รอบแรกก็จะเป็นพลังงานพื้นฐานนะครับ เพื่อนพ้องพี่ FC โอเคมาให้ไพ่บอกเลยแล้วกันนะครับ ว่าพลังงานจะเป็นอย่างไร คุณรู้ไหมคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดปั๊บมาแล้ว1ใบแรกนะครับ สี่ถ้วย สี่ถ้วย พี่นำรักมาฝากนั่นเห็นไหมนะปุยเมฆเห็นไหมเห็นปุยเมฆไหม กำถ้วยทองมาให้ เบื้องบนท่านนำความรักมามอบให้คุณครับ บางคนบอกไม่เห็นฉันจะโชคดีอะไรเลย ฉันจะคู่ควรคู่เคินอะไรกัน นั่งกอดอกหงอยเหงาเศร้าสร้อยอยู่ใต้ร่มไม้ แต่พลังงานเบื้องบนท่านบอกท่านแล้วนะ คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ท่าน รักคุณนะครับนะ Higher Self ก็คือพลังงานธรรมชาตินี่แหละครับ ต้นไม้ใบหญ้าอากาศแสงแดด สิ่งที่อยู่รอบกายเราเป็นพลังงานทั้งหมดนะครับ เขามอบความรักให้คุณนะครับไม่ว่าคุณจะตกอยู่ในสภาวะ อะไรล่ะภวังค์ที่เรียกว่าเนี่ยนั่งกอดอกซึมเศร้าเหงาหงอยอยู่นะ <laughs> ไม่รู้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับคุณนะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณพักผ่อนก็ได้นะ คุณไปพัก พักผ่อนตามธรรมชาตินะครับตามสถานที่พักผ่อนแห่งที่เป็นธรรมชาติ ต้นไม้ใบหญ้าภูเขาเหล่ากาน้ำตก ห้วยหนองคลองบึงทะเล อะไรก็ว่ากันไปนั่นแหละคือธรรมชาตินะ เขาโอบกอดคุณอยู่ พลังงาน higher self พลังงานแห่งธรรมชาตินี่แหละ เขามีรักให้คุณอยู่นะครับนะพลังงานเบื้องบนพลังงาน higher self โอเคไหมเนี่ย โอ้โหกำถ้วยทองมาฝากขนาดนี้ ตรงๆเลยนะครับผมอ้าวโอเคใบที่2ครับรอบแรกพลังงานพื้นฐาน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> โอ้ นะครับซอส higher self มาอีกแล้วครับ ยังมีความรักมาฝากกันเนืองๆนะครับเนี่ยกำถ้วยมาอีกแล้วอัศวินขี่ม้าขาวคุณ แน่นอนแน่นอนนะครับ บางทีบางท่านอาจจะ เคี่ยวกำห้ำหั่นตัวเอง นะครับในการดำเนินชีวิตต่างๆอาจจะมีภาวะแห่งความเครียด ตกอยู่ใน สภาวะที่กดดันบ้างอะไรบ้าง นะโชคก็ไม่เข้าข้างบ้างอะไรบ้าง <laughs> นะ ยังไงก็เนี่ยครับ ลิงก์กันจูนกันกับธรรมชาติครับไปเติมพลังกันบ้าง ผ่อนบ้างผ่อนบ้าง บางทีการ action การ เขาเรียกว่าอะไรแอปพวก action นั่นแหละ action มันบางที การใช้พลังงานเหล่านั้นมากๆเกินไปเมื่อทำให้เราเพลียเราล้านะคุณก็ไปลิงก์กับธรรมชาติละไปจูนไปเที่ยวไปพักผ่อนบ้างเบาๆสบายๆนะ พลังงานเหล่านี้พลังงานธรรมชาติเนี่ย จุดต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตเนาะ แม้กระทั่งตัวเรา ร่างกายเรานี่แหละ มีหัวใจตับมีหัวใจตับไตหัวใจม้ามปอดเนี่ย ก็ธรรมชาติ 100% ธรรมชาติเติมเต็มธรรมชาติเสมอโอเคเอาใบที่3ออกมา รอบแรกครับผม โอเคเลยชัดเจนชัดเจนครับ ชัดเจนเลยโอ้โหไพ่ถ้วยออกมานะ ไพ่ถ้วยออกมาในรอบแรกเนี่ย3ใบเลยคุณ นะพลังงานพื้นฐานคุณเนี่ย นี่ เป็นเรื่องราวของความรักนะครับ นะช้าช้าได้ช้าช้าได้พลายน้ำงามครับผม ช้าช้าได้พลายน้ำงามนะครับนะคุณจะประสบกับ ความโชคดีมีชัยความสุขสวัสดีความชื่นมื่นความปรองดองเฉลิมฉลองนะครับ ได้อยู่กับ ยังไงล่ะเมื่อคุณอยู่กับ ธรรมชาตินะครับ ความเป็นจริงของ สิ่งมีชีวิต ที่เกิดมาบนกายภาพภพนี้แหละนะครับนะเพราะว่าตัวเราเนี่ย มีอะตอมเซลล์ต่างๆตับไตหัวใจม้ามปอดทำงานนะครับหายใจสูดอากาศเข้าปอด เพื่อให้ระบบในร่างกายเนี่ยทำงานนะครับฟอกเลือดฟอกออกซิเจนอะไรก็ว่าไปนะนั่นแหละเมื่อคุณเข้าใจหลักเกณฑ์หลักการเนี่ยนะ นะธรรมชาติเนี่ยเขาก็โอบกอดคุณเขาก็ให้ความรักทุกๆดวงจิตทุกๆดวงวิญญาณ เท่าเทียมกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะยากดีมีจน รวยมั่งคั่งระดับไหนจนเท่าไหร่ ยาจกเหรอ หรือว่า พิกลพิการไม่เปียเสียขาอะไรก็แล้วแต่ครับนะธรรมชาติเขาให้ความรักโอบกอดคุณเท่ากัน มีลมหายใจให้แบ่งปันให้เท่ากัน หายใจ ได้สูดอากาศเหมือนกันแสงแดดแสงอาทิตย์ต่างๆมีความสวยงามพรั่งพร้อมนะครับนั่นแหละ โอเคคุณนะครับ คุณรู้ไหม คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดนี่ถูกต้องเลย คุณเกิดมาบนภพชาตินี้ ได้อยู่บนผืนแผ่นดิน เดียวกันอุดมสมบูรณ์ทั่วทั้งโลกเนี่ย นะอาจจะแตกต่างกันบ้างตาม สภาวะภูมิอากาศนะดวงอาทิตย์เข้าหมุนรอบไปอย่างนั้นงี้นะ เพื่อเป็นความสมดุลแต่ก็ทุกที่ทุกสถานที่ทุกแหล่งนะ ถูกจัดสรรวางไว้อย่างลงตัวหมดแล้วนะครับนะคุณรู้ไหม คุณโชคดีที่สุดแล้วนะครับเกิดมา บนภพชาติในกายภาพของความเป็นมนุษย์นะครับการเป็นมนุษย์เนี่ย ก็สามารถที่จะสื่อที่จะลิงก์ที่จะจูนเข้ากับพลังงานเหล่านี้ได้อย่างลงตัวนะครับแล้วคุณจะมีความสุขชีวิตคุณจะ สมดุลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรหน้าที่การงาน ถ้าคุณ รวมกันเป็นหนึ่งได้เมื่อไหร่นะครับ ในเรื่องของกายใจจิต เข้าใจโลกธรรมเข้าใจ พลังงานธรรมชาตินะครับ ก็คือเนื้อตัวกายเราเนี่ยก็คือธรรมชาติ 100% นะโอเคไหม นะครับคุณรู้ไหมคุณคือผู้ที่โชคดีที่สุดนะครับโอ้โหเป็นไพ่ถ้วยทั้งนั้นเลยนะครับแล้วสุดท้ายก็มาตบที่9ถ้วยนี้สุดยอดแล้วนะครับ นะอัศวินถือถ้วยมาฝากด้วยแล้วก็ Higher Self เนี่ยธรรมชาติท่านก็ เอารักมาฝาก พี่เอารักมาฝากแล้วก็อัศวิน King ก็ถือถ้วยมาให้อีก พี่เอารักมาฝากอีก นะครับสุดท้ายก็ สมดุลนะครับคุณ นะ ก็หาเวลา บางที action มากเกินไป มุ่งมั่นเน้นมากจนเกินไปบางทีมันก็ทำให้เราเพลียจิตเพลียกายเพลียจิตนะครับ ก็ไปให้ธรรมชาติโอบกอด นะครับ ก็เราก็จะเหมือนเราได้ชาร์จแบตชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จพลังแล้วก็มาลุยกันต่อเนี่ย คุณก็จะชื่นมื่นนะครับในสภาวะจิตสภาวะอารมณ์คุณก็จะ เข้าถึงแก่นของความรักจากธรรมชาตินะครับได้ชาร์จแบตชาร์จแบตเตอรี่ตัวเองนะครับ คุณก็ รู้สึกโปร่งโล่งสบายในกายใจจิตนะครับเราก็เดินทางต่อได้ไง จิตเราก็โล่งโปร่งเบาสบายนะครับเมื่อคุณอยู่กับธรรมชาติ ดอกไม้ต้นไม้ น้ำตก ผีเสื้อนกอะไรต่างๆนะ ยังไงก็ได้หมดนะครับ สังเกตไหมเวลาหยุดวันหยุด3 วันนะ ทำงานมาทั้งโอ้ยทั้งเดือนไม่รู้กี่เดือนละ มีช่วงวันไหนที่ได้วันหยุด3 วันนะโอ้โหเราไปไหนกันล่ะ ก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างตามธรรมชาติใช่ไหม นั่นแหละ ก็เหตุผลนี้แหละครับ คือเราเกิดมานะเราโชคดีที่สุด คุณโชคดีที่สุดแล้วนะครับคุณรู้ไหมคุณคู่ควรที่สุดแล้ว คุณได้เกิดมาบนโลกนี้กายภาพนี้นั่นแหละ โอเคนะครับนะเอาไม่ไพ่บอกเรื่องราวต่อนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านจะสื่ออะไรออกมาอีกนะครับ ในไพ่รอบที่2 3ใบนะครับ ว่าจะสอดคล้องกันดีไหมเพราะว่าเป็นการจับองค์รวมถ้าเกิดว่ามีไพ่ ขัดแย้งย้อนแย้งอะไรต่างๆเดี๋ยวพ่อหมอก็ขยายให้นะครับโอเคครับผม3ใบรอบที่2ครับ ใบแรกออกมาครับผม พ่อหมอเห็นใจนะครับที่ผ่านมานะรู้เลยคุณ ตอนเนี้ยคุณต้องการความรักนะครับ คุณต้องการความรักมากเลยนะครับ นะสิ่งเดียวที่จะปลอบประโลมคุณได้ก็คือความรักจาก ธรรมชาตินั่นแหละธรรมชาติรอบกายบางทีถ้ามันไม่มีใคร พอที่จะให้ความรักให้กำลังใจคุณได้นะ มีสิ่งเดียวครับ ธรรมชาติครับ แล้วก็หันเข้ามาหาตัวเอง ตัวเราเองนี่แหละปลอบใจตัวเองให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็จูนกับตัวเองเข้าไปถึงความรู้สึกของตัวเอง จิตใต้สำนึกความรู้สึกของตัวเอง เราเนี่ยแหละเข้าใจตัวเราดีที่สุดเราเนี่ยแหละรู้เรามากที่สุด ไม่มีใครมารู้เราเท่าเรา โอเคไหมครับ แต่สิ่งที่ ดูท่านอยู่ดูคุณอยู่เห็นคุณอยู่ คุณต้องจูนต้องเลี้ยงกับเขาเนี่ยก็คือ Higher Self ธรรมชาติครับ นี่ ไม่น่าล่ะเนี่ย ปุยเมฆถึงกำถ้วยกำความรักมาฝากคุณ นะท่านดูคุณอยู่ นะครับ ท่านคอยที่จะ ส่งสาร ส่งพลังงานดีๆให้กับคุณอยู่นะครับนะ โอเคละคุณเจอ10ดาบ มันไม่มีอะไรจะเจ็บไปกว่านี้อีกแล้ว ที่ผ่านมาคุณเจอมาเยอะ โดนแทงข้างหลังอกหัก ล้มละลาย ธุรกิจการงานการค้าการกำไรต่างๆโอเค อาจจะโดน แทงข้างหลังบ้างอะไรบ้างอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันเป็นความเจ็บปวดความเจ็บช้ำ ความทุกข์ระทม10 ดาบปักหลังเต็มไปหมด <laughs> นะ เจ็บปวดรวดร้าวแสนทรมานนะ ไม่มีใครเห็นอกเห็นใจคุณเท่าคุณ พ่อหมอบอกเลย คุณคู่ควรที่สุดแล้วนะครับ กับ ภพชาตินี้กายภาพนี้ที่คุณได้เกิดมา สิ่งที่คุณเจอเนี่ย เป็นการหล่อหลอมเป็นการเจียระไนคุณนะครับ นะ เพชรเนี่ย จะเจิดจรัสได้เนี่ยก็ต้องผ่านการเจียระไนนะครับนะเรื่องราวที่คุณเจอในวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่เกิดเลยก็ว่าได้ครับ วันนี้สิ้นสุดแล้ว มันจบลงแล้วครับ คุณตื่นรู้คุณเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเข้าไปใน สภาวะจิตสภาวะอารมณ์ตัวเองนะครับ ไปปลอบใจตัวเอง ไปให้กำลังใจตัวเองอยู่ภายในตัวเองไม่ต้องไปหวังพึ่ง กำลังใจจากใครทั้งสิ้น นอกจาก พลังงานดีๆจากธรรมชาตินะครับ นะลิงก์กันแล้วก็เอาตัวคุณออกไป ไปพักผ่อนไปอยู่ที่เงียบๆไม่ต้องไปไกลก็ได้ครับท้องไร่ท้องนาต้นไม้ใบหญ้า เห็นฝูงนกฝูงผีเสื้อเห็นน้ำไหล คุณอยู่เงียบๆแล้วคุณคุยกับตัวเองให้ได้นะเข้าอกเข้าใจตัวเองเห็นอกเห็นใจตัวเองเห็นความรู้สึกตัวเอง แล้วมันจะมี พลังงานบางสิ่งบางอย่างนะ นะครับ คุณจะ ได้พลังงานดีๆจาก บางสิ่งบางอย่าง ขึ้นมาภายในกายใจจิตของคุณภายในจิตของคุณนั่นแหละนะครับ คุยกันคุยไปคุยมาคุณให้รู้คุยตัวเองให้รู้เรื่องเลยนะครับ ทบทวนทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรที่ผ่านมาแล้วก็คือไม่ต้องไป ผูกใจเจ็บไม่ต้องอาฆาตพยาบาทมาตรายตา คุณก็ อโหสิกรรมแล้วก็ขอบคุณเลยนะ ขอบคุณนะครับ เพราะว่าเขาเจียระไนเราไง ถ้าจะคิดอย่างดีวิเศษเลยก็คือ เขามาเป็นเครื่องมือให้เรา เรื่องราวต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างที่มากระทบเรากระทั่งเรากระทบกระทั่งเรา ทำให้เราเจ็บปวดรวดร้าวแสนทรมานนะเขาเป็นแค่เครื่องมือเราครับ เครื่องมือเหรอเครื่องมืออะไรครับเครื่องมือทำให้เราเนี่ยได้ตื่นรู้ ได้ฝึกฝนได้เรียนรู้ได้พัฒนาตัวเอง พอเราผ่านการฝึกฝนเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะ เราก็จะเกิดองค์ความรู้ไงครับ ในการที่จะเดินต่อในวันข้างหน้า อนาคตในวันข้างหน้านะแม้กระทั่ง เรื่องของ กายภาพภายนอกเรื่องหน้าที่การงาน เราก็จะเกิดทักษะประสบการณ์ต่างๆส่วนใหญ่มันก็คำว่าเจ็บปวดร้าวอะไรต่างๆนี่แหละมันก็ มากระทบกระทั่งเราในสภาวะเรื่องของตาหูจมูกลิ้นกายใจ ในครอบครัวในที่ทำงาน ในวงศาคณาญาตินี่แหละครับนะที่มันเกาะเกี่ยวเรารัดมากที่สุดก็คือ วงศาคณาญาตินี่แหละ <laughs> นะเพราะมันใกล้ชิดกันที่สุดแม้กระทั่งลูกเมีย คนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอะไรต่างๆเนี่ย ยิ่งถ้าเป็นครอบครัวใหญ่กงสีเนี่ยโอ้ยยิ่ง <laughs> toxic นะครับกระทบนะบางทีเราก็ ให้จังหวะเวลาของตัวเองนะครับ ทำเพื่อตัวเอง no สน no care บางครั้งบางทีถ้าเจอขนาดนี้เราควรจะ no สน no care แล้วนะ หันมา support ตัวเองหันมาดูแลตัวเอง นะครับนะโอเคเจ็บดาบ ไม่มีอะไรเจ็บกว่านี้แล้วมาแล้วมันไม่มีอะไรเกินไปกว่านี้แล้วนะครับโอเคใบที่2รอบ2ครับมาครับ โอเค คุณผ่านบททดสอบแล้วยินดีด้วยคุณคู่ควรนะครับ คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดคุณรู้ไหม infinity ครับ เมื่อคุณพลั่งพร้อมนะครับ ในกายใจจิตคุณรวมกันเป็นหนึ่งได้แล้วนะครับคุณก็ สนุกสนานรื่นเริงสิ่งที่มากระทบก็เขาก็แค่เครื่องมือไงครับ มันมีของมันอยู่แล้วเรารู้เห็นรู้ทัน รู้ทันในสภาวะจิตสภาวะอารมณ์เขามากระทบปั๊บ ความโมโหโทโสเกิดขึ้นในจิต นะครับเห็นเฉยๆนะมันเกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะระหว่างนั้นล่ะอารมณ์มันจะกรุ่นขึ้นมานะครับจากทักษะประสบการณ์การฝึกฝนพัฒนาเรียนรู้ต่างๆเราก็เห็นอารมณ์ บางทีอารมณ์มันขึ้นมาอารมณ์โมโหเนี่ย โกรธเนี่ยหน้าแดงก่ำเลยนะ ถ้าสติดีๆคือเราผ่านการบททดสอบมาขนาดนี้แล้วนะ เราก็ดูอารมณ์ไงครับดู เกิดดับไง มันก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับไปเกิดดับไปอารมณ์ขุ่นมัวอารมณ์ อาฆาตพยาบาทเครียดแค้นอารมณ์ โกรธอารมณ์ไม่พอใจต่างๆมันดับไปนะครับนะ แต่ลักษณะของสองเหรียญเนี่ยครับ เขาก็จะเปิดรับเอาอารมณ์ที่มีความสุขนะ อารมณ์ไหนที่มันมีความสุขอย่างตอนนี้เขาแข่งขันไอ โอลิมปิกกันใช่ไหม เหรียญทองมาดีใจต้องไปมีความสุขกับเขาแสดงความยินดีปรีดากับเขา ไป สุดยอดอย่างนั้นงี้ รับเอาพลังงานเหล่านั้นเข้ามาเขากำลังเฉลิมฉลองยินดีปรีดา นะพลังงานแห่งความชัยชนะความสุขต่างๆพลังงานเหล่านั้นน่ะมันจะเติมเต็มมันเป็นธรรมชาติไงครับ ถ้าเราเข้าใจหลักการนั้นน่ะนะครับนี่ธรรมชาติ ความสุขความรักสิ่งสวยงาม เขามีมอบให้เราอยู่แล้วไม่ว่าจากคนสัตว์ สิ่งของต่างๆมันเป็นของที่อยู่ในธรรมชาติทั้งนั้นนะครับถ้าเราเข้าใจนะเราโฟเลื่อนไหลไปกับธรรมชาติแล้วเนี่ยเราจะรู้ครับถ้าเราเข้าสู่เส้นทางนี้เพราะเราคู่ควรไงเพราะคุณคู่ควรไง ทรัพย์ทางกายภาพทางภายนอกก็จะเลื่อนไหลโฟสองเหรียญใน infinity เนี่ยนะเลข8นะ จะ พรั่งพรู พรั่งพร้อมจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณอย่างไม่ขาดสายเพราะคุณคู่ควรไง คุณผ่านบททดสอบคุณผ่านการเจียระไนแล้วไง นะคนเราเนี่ยถ้าจะคู่ควรกับทรัพย์สินเงินทองกายภาพภายนอกเนี่ย มันก็ต้องผ่านบททดสอบผ่านการ ประสบการณ์จริงก่อนนะถ้าเราไม่ผ่านจุดนั้นนะบางที ทรัพย์มา เข้าของมาเข้าของเงินทองมาทรัพย์มา โชคลาภมา เคยได้ยินไหม ได้โชคได้ลาภมาก้อนโตแป๊บเดียวหมด นั่นแหละ ที่เขา <laughs> ไม่อยากจะเปรียบเปรยไปหรอกเอาเข้าใจไปแล้วกันแป๊บเดียวใช้หมด หมดไปกันในสิ่งที่แบบว่า ไม่มีประโยชน์อะไรเลยสูญสลายไป นั่นแหละเขาเรียกว่ายังไม่คู่ควรไงครับ ยังไม่คู่ควรแต่สำหรับคุณเนี่ยพ่อหมอเชื่อครับ นะคุณคู่ควรแล้วนะต่อไปนี้คุณจะเป็นคนที่โชคดี มีโชคมีลาภมีทรัพย์ เพราะคุณคู่ควรแล้วไงคุณผ่านขนาดนี้แล้วนะครับโอเค เอาใบที่3ออกมาก่อนนะรอบ2ใบที่3มาครับ โอ้ย โอ้โห คุณ เติมเต็มตลอดนี่โอ้โหขนลุกขนลุก ขนพ่อหมอ <laughs> มีใครโชคดีไหมวันเนี้ย <laughs> แง้มๆหน่อยนะน่าจะมีนะโอ้โหไพ่มานะครับถึงจะเจอ10ดาบมันก็ เขาก็มา แง้มมาเตือน มาให้รู้ไงครับ10ดาบมาให้พ่อหมอรู้นี่แหละ <laughs> พ่อหมอรู้เลยว่าคุณผ่านการกระเทาะแล้วผ่านการ เจรไนแล้วนะผ่านบททดสอบนะครับนี่ตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งพรั่งพร้อม ล้นปรีเลยไม่ขาดสายนะครับนะอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งพรั่งพร้อม ระวังอยู่อย่างหนึ่งนะระวังอ้วน <laughs> ระวังอ้วนระวังลงพุง <laughs> นะเนี่ยปุยเมฆเมอเอาถ้วยพี่เอารักมาฝากอีกแล้วนะ เอาถ้วยมาฝากถ้วยอันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ของคุณเพราะคุณคู่ควรคุณรู้ไหม ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยโอ้โห นะ10ดาบพ่อหมอไม่ขยายนะ พ่อหมอไม่ขยายปกติเนี่ยถ้า infinity ไม่ออกมาเนี่ยถ้า2เหรียญไม่ออกมาพ่อหมอก็จะขยายให้อยู่แต่นี้จบแล้วครับ2เหรียญออก1ถ้วยออกมา1ถ้วยพูนล้นหลาม อาหลามตาขนาดนี้โอ้โหไม่ต้องขยายแล้วนะครับเนี่ยนก1ตัว นก1ตัวเขาถลาลงไป นะครับเติมเต็มให้คุณนะพลังงานจากเวหาจากเบื้องบนนะครับเขาเติมเต็มลงไปให้คุณนะครับไม่ขาดเลยครับ นะเท่านั้นยังไม่พอยังล้นลงมาข้างล่างเนี่ย สรรพสิ่งสรรพสัตว์เห็นไหมคุณเมื่อคุณมีมากๆแล้วคุณก็เผื่อแผ่ไง นะครับแบ่งปันโอบอ้อมอารีมีเมตตาจิตนะครับ ในกายภาพภายนอกนะแต่ถ้าเป็นภายในก็คือ จิตใจคุณพรั่งพรูพรั่งพร้อมจิตใจคุณ กายใจจิตคุณรวมกันเป็นหนึ่ง รู้เท่าทันสภาวะอารมณ์ที่ผัสสะจากอายตนะทั้ง6นะครับ นั่นแหละมีสติดูรู้เห็นเท่าทันนะครับแล้วก็รู้จักลิงก์กับพลังงานธรรมชาติเติมเต็มกับพลังงานบวกที่ความ โชคดี ความประสบความสำเร็จการ อะไรของใครคนอื่นเขานั่นแหละ อย่างวันนี้เขาถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันเต็มไปหมดเนี่ยโอ้ยยินดีปรีดากับเขานะครับนั่นแหละ ไม่ใช่อย่างนั้นงี้ไปอิจฉานะไม่ใช่แล้วนะ มันจะไปอีกเรื่องหนึ่งเลยครับอันนั้นคือพลังงานลบนะครับ ยินดีปรีดากับเขาว่าวันหนึ่งว่าตัวเองเนี่ยได้ ถูกรางวัลกับเขานั่นแหละนะครับ โอเคนะครับยังเหลือ3ใบครับรอบ3แล้วก็มีใต้สำรับอีก1ใบมาให้ไพ่ของพ่อหมอนะครับบอกครูบาอาจารย์ท่านเสือกมานะครับให้ครูบาอาจารย์ท่านเสือกมานะครับ รอบ3ครับไปกันต่อเลยรอบ3ครับผมใบที่1ออกมาครับ9เหรียญคุณ โอ้โห9เหรียญ สุดยอดแล้วนะครับนะ เพนทาเคิลนะครับ เป็นผู้หญิงที่เรียกว่า มีความอบอุ่นความรักความเอื้ออาทรนะครับนะโอเคเลยนะครับตรงนี้ ไพ่9เหรียญเนี่ยนะครับก็ ถึงจะไม่ใช่10เหรียญนะแต่ ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับอยู่กับ เขาเรียกว่า รายล้อมไปด้วยธรรมชาติที่สวยงามนะ แล้วก็มีความรักความ เมตตา ในกายใจจิตนะครับคุณตอนนี้ พลังงานของคุณเนี่ย เนี่ย นกเห็นไหมเกาะอยู่มือนะครับ ถ้าคนไหนที่จิตใจแบบว่าไม่มีความเมตตาโอบอ้อมอารีนะ สัตว์มันจะไม่เข้าใกล้นะครับ บรรดาสัตว์ต่างๆเขาจะมีสัญชาตญาณที่ดีนั่นแหละ พลังงานของคุณดีมากนะครับ เมื่อคุณมั่งคั่งพรั่งพร้อมดีแล้วนะ ทั้งกายใจจิตนะ นะครับภายนอกก็คือความ คุณคู่ควรคุณผ่านบททดสอบมาแล้วคุณก็คู่ควรกับ ทรัพย์สินเงินทองที่จะพรั่งพรูขึ้น มันก็จะมั่งคั่งอยู่กับคุณได้นานไง ไม่ใช่ได้มาเพราะว่าแบบหมดไปก็เคยเห็นเคยมีข่าว ผ่านหูผ่านตาเราอยู่เนาะนั่นแหละเขาเรียกว่าอันนั้นคือยังไม่คู่ควร นะแต่คุณผ่านจุดนั้นมาแล้วนะครับโอเค นะครับ ใบที่2รอบ3ครับมา โอ้โห ควีนครับ นะควีนเหมือนเดิมนะแต่คราวนี้ถือดาบ นะคุณสามารถที่จะ ต่อกรนะครับกับ อุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของหน้าที่การงานกายภาพภายนอกนะครับสิ่งที่มากระทบเกาะเกี่ยวเรารัดคุณก็สามารถที่จะจัดการได้ อาวุธในมือของคุณในช่างเฉียบคมนะครับแต่อยู่ในสภาวะของ สตรีที่มีความ เขาเรียกว่าความเมตตานะ ไม่ใช่ว่าอาวุธในมือน่ะจะไปฟาดฟันไปฆ่าใครห้ำหั่นใครไม่ใช่นะ คือจัดการในเรื่องของ ที่เป็นลบๆนะครับ toxic ต่างๆ กิเลสตัณหาต่างๆนะครับ เนี่ยคุณจัดการตัวเองได้ดีมากนะครับนะ โอเค ไปกันต่อครับใบที่3ออกมาเลยนะครับรอบ3 นั่นไงเห็นไหมครับเฉลิมฉลองถ้วยรางวัล นะครับเชื่อนเมื่อนเนี่ยคุณคู่ควรมากเลยนะ คุณคู่ควรรู้ไหม ชีวิตคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดคุณรู้ไหม นั่นแหละ <laughs> หัวข้อคลิปเลยแล้วกัน ชีวิตคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดรู้ไหมคุณรู้ไหม คุณรู้ไหมชีวิตคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดเฉลิมฉลองเชื่อนเมื่อน นะในกายใจจิตคุณกายเวทนาจิตธรรม ความคิดคำพูดและการกระทำ นะครับ คือมันสอดคล้องกันดีก็คือ3อย่างใน3ถ้วยนี่ไงครับ3ถ้วย3คนเนี้ยถ้าในกายภาพของคุณในกายใจจิตของคุณนะครับมันรวมกันเป็นหนึ่งแล้วครับไม่ว่าจะเป็นการกระทำความคิดและก็คำพูดความคิดคำพูดและการกระทำนะครับคิดดีทำดีพูดดีนั่นแหละนะครับนะแต่ถ้าเป็นทางกายภาพภายนอกนะในหน้าที่การงานการดำเนินชีวิต ประสบความสำเร็จครับผู้คนรักใคร่กลมเกลียวในครอบครัวก็สมัครสมานกันดีมีความสามัคคีเฉลิมฉลองในไงครับ นะคุณรู้ไหม คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดครับผมโอเคเลยนะครับมาดูใต้สำรับครับไม่ได้ขยายเลยนะรอบนี้ดูใต้สำรับก่อนนะ ปั๊บ ยิ่งใหญ่ครับยิ่งใหญ่มากไม่ต้องขยายเลยนะ ยิ่งใหญ่ไพศาลนะครับ นะครับไพ่ The Emperor นะThe Emperor นะครับ The Emperor ออกมาก็คือ ไพ่ ของราชาที่ ปกครองราชาอีกทีนึงครับราชาปกครองราชา ก็คือคุณเนี่ย เมื่อเรารวมกันเป็นหนึ่งในกายใจจิตเราได้แล้วนะ เราก็สามารถที่จะ ปกครองตัวเองได้ปกครองอารมณ์ของเราได้ เรามีสติสมาธิปัญญาไง รู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจ เราสามารถที่จะปกครองตัวเราเองได้นะครับนะอันนี้คือเรื่องของ จิตวิญญาณสภาวะจิตภายในสภาวะอารมณ์ภายในนะครับ รวมกันเป็นหนึ่งคือ ความคิดคำพูดและการกระทำ3อย่างสอดคล้องกันนะครับแล้วก็ คิดดีทำดีพูดดีนั่นแหละ3อย่างสอดคล้องกันนะในสภาวะอารมณ์กายใจจิตคุณสอดคล้องกันดี เนี่ย นะครับระดับ ราชาปกครองราชา เราสามารถที่จะปกครองสภาวะอารมณ์กายใจจิตเราได้แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเป็นกายภาพภายนอกล่ะ นะเรื่องของ เขาเรียกว่า หน้าที่การงานต่างๆบางทีคุณก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ในหน้าที่การงานหรืออาจจะได้เป็นเจ้าสัวอะไรประมาณนี้ <laughs> นะก็หลายคนหลายท่านก็อาจจะเป็นเจ้าสัวอยู่นะ <laughs> อาจจะเป็น CEO อยู่อะไรประมาณนี้นะมี ลูกน้องบริวารนะหรือถ้าเป็นธุรกิจครอบครัวก็ อุ้ยอะไรมาวะนะ <laughs> หรือถ้าเป็นธุรกิจครอบครัวก็ นะครับคุณก็บริหารจัดการได้ดีปองดองก็ได้ดีนะครับโอเคนะครับ คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดคุณรู้ไหมนะครับ โอ้ยินดีด้วยนะยินดีด้วย ยินดีด้วยพ่อหมอยินดีด้วยนะครับไพ่สวยงามมากครับวันนี้นะครับถึงจะมี10ดาบมามันก็สุดแล้วไง มันไม่มีอะไรจะเสียยิ่งไปกว่านั้นแล้ว เขามาเพื่อกระเทาะเพื่อเจรไนเรานี่แหละก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง นะเรื่องราวในอดีตต่างๆเอาชาตินี้แหละไอ้ภพชาติก่อนไม่รู้เรื่องละนะ <laughs> เราทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดนะมันก็จะเกลื่อนสลายคลายของมันไปนะครับนะอยู่กับลมหายใจอยู่กับปัจจุบัน โอเคนะครับนะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพ่อหมอด้วยนะครับท่านใดที่ถูกต้องตรงกายใจเจ็ดนะครับครูบาอาจารย์ท่าน ดึงดูดคุณมาเบิกเนตรเบิกไพ่ออกมาขนาดนี้นะครับก็เป็นกำลังใจพ่อหมอนะครับกด ไลค์กดแชร์นะครับผมหัวใจรัวๆให้กันนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนรับ คลิปใหม่ๆนะครับนะจากการแจ้งเตือนคลิปดีๆพลังงานดีๆแรงบันดาลใจดีๆจากพ่อหมอนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อหมอลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คุณรู้ไหมคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดโอเคครับสวัสดีครับ